ซีนะคะ นี่ไงมาซื้อเชฟของเรานะคะ นี่พี่เว้นบัตนี้เลย เดี๋ยวหนูขอสัมภาษณ์ด้วยนะ มาด้านหน้าเลยค่ะ มาพี่ผู้ชาย ด้านหน้ากับหนูเลย ต้องสอบถามก่อนว่า ตอนมาดูรถคันนี้เนี่ย หมายถึงว่ามาได้ยังไงคะ
มาแบบไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะ
มา มาแบบไม่ตั้งใจใช่ไหมคะ
ค่ะ จะเข้ามาดูเฉยๆพอมาแล้วก็โดนโดนใจก็ ก็เลยจองไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพิ่งมารับรถวันนี้ค่ะ
อ่า ได้ข่าวว่าวันนี้ซื้อสดด้วยนะคะ FC จ๋าวันนี้ซื้อสดนะ ราคาคันนี้ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทได้ สี่ ประตูเชฟเลยนะคะ พี่ผู้ชายฝากถึงอ่าคนที่สนใจออกรถหน่อย
ครับถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ ที่ยังไม่มีรถใช้นะครับเนาะก็เข้ามาดูครับรถเขาสวยครับ รถมีหลายคันครับ เป็นเป็นพันคันครับอ่าเข้ามาดูได้เลยนะครับ
ที่นี่อบอุ่นค่ะ มาแล้วแบบเหมือนที่บ้านเลยอะค่ะ ดีมากเลยค่ะที่นี่อะค่ะ
นี่เห็นไหมแล้ววันนี้เราได้อะไรกลับบ้านด้วยลูกได้หมอนใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่ามีหมอนแล้วก็มีอะไรครับเนี่ยได้เลยอะไรลูกอันนี้เขาเรียกว่าอะไร
แถมลอต ลอตเตอรี่ครับ
ลอตเตอรี่ครับ
อ่ามีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะถูก
รางวัลที่หนึ่งไหม
ค่ะ
วันที่หนึ่งมาซื้ออีกคันหนึ่งนะลูกนะโอเคไหม
โอเคครับ
ค่ะ
อ่า
ขอบคุณครับผม
โอเค เดี๋ยว รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย
รถที่ดี
เย้